ผมต้องขอขอบคุณทั้งสิริมันตาแล้วก็ The Emperor มากเลยนะครับ ที่ตอบรับคำเชิญของ Starlight ในครั้งนี้ ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับ Starlight ผมหวังว่าคุณจะรักและก็ชอบที่นี่เหมือนกับผมนะครับ เออมามาครับมา มาดื่มให้กับธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็การร่วมมือของพวกเรา เชิญทานเลยครับ ทานตามสบายนะครับ
ที่นี่ต้องการคนที่มีฝีมือและประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่พวกมือใหม่ที่จะมากันเล่นๆ อะไรที่ทำไม่ได้หรือทำไม่เป็น ก็ไม่ควรที่จะฝืน
อะไรที่ทำไม่ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้ จริงไหมคะคุณกัน
ก็ดีครับ ลองหัดดู หวังว่าคุณจะไม่กลัวผมจนถอนตัวออกจากโปรเจกต์นี้นะครับ
ทำไมคุณหนุ่มพูดแบบนี้นะครับคุณปริน นี่มันดูถูกกันนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คนอย่างคุณปรินเขาก็ทำได้แค่นี้แหละค่ะ ขู่บ้าง กัดบ้าง ทำให้ศัตรูกลัว อย่าหลงตัวเองนักเลยนะคะ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะต้องยอมแพ้เพราะวิธีสกปรกสกปรกแบบนี้
อ๋อ เหมือนกับที่คุณชอบเอาชนะ เพราะมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมมาเหรอครับ แล้ววันนี้จะใช้แผนเดิมอย่างที่เคยใช้ไหมครับ เผื่อผมสนใจในข้อเสนอ
ฉันแค่จะบอกคุณว่า ต่อไปนี้คงไม่มีโปรโมชั่นอะไรทั้งนั้น นอกจากกัดกันซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ คุณเตรียมตัวไว้ให้ดีก็แล้วกัน มิตาขอตัวก่อนนะคะคุณการ มิตาคงร่วมโต๊ะกับคนที่มีความคิดสกปรกสกปรกแบบนี้ไม่ได้จริงๆ
เออคุณคุณมิตาคือเดี๋ยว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 ผมจัดการเองเชิญทานตามสบายนะครับเดี๋ยวผมไปดูแลคุณมิตาครับ คุณมิตาครับ
นั่นน่ะสิคะ คุณไตรทศยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจีน่าดูแลเองค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นลมเป็นแล้งไปเนี่ยจีน่าอุ้มไม่ไหวนะคะ มาค่ะมาค่ะ หรือจะให้ป้อนดีคะ สงสัยจะให้ป้อนใช่ไหม นี่ค่ะอาปากเลยอาปากอ้ำอ้ำ
ไม่อ้า พวกคุณเชิญกินกันตามสบายเลยนะครับ ผมขอตัว
Bugaboo Inter